เบรกก่อนเบรกก่อนอ่ะเขียวเฮ้ย เฮ้ยอะไรเนี่ยเอามึงมึงไม่เห็นไฟแดงเหรอวะโอ้โหแม่งชนตูดผมเฉยเลยไปไปมาเริ่มซิ่งนะครับโอ้ยปาดหน้าเขาโอ้โหจังหวะนี้เนี่ยโดนด่าไปแล้วนะทุกคนอ้าวชิบหายแล้วโดน speed <laughs> โดนกล้องจับความเร็วฮะโลโลโจโลโจโจสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ยามาตั้ม Channel ผมวันนี้เราอยู่กับเกมที่มีชื่อว่า Taxi Life A City Driving Simulator นะครับผมก็เป็นเกมขับรถแท็กซี่แบบสมจริงนะครับผมเป็นการจำลองการขับแท็กซี่ในเมืองบาร์เซโลนานะครับผมก็ตัวเกมได้มีการปล่อยมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับก็ผมเล่นไปได้นิดนึงแล้วก็ค่อนข้างโอเคเลยนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่ม New Career กันเลยดีกว่านะครับผมเดี๋ยวเราเล่นใหม่เลยนะแล้วก็ชื่อโปรไฟล์เราชื่ออะไรดีอ่าชื่อโปรไฟล์เราชื่ออั๋นนะครับผมนะแล้วก็อันนี้เป็นโมเดลใช่ไหมไอ้ผมขอเป็นคนหัวล้านแล้วกันเพราะว่าผมหน้าผมไม่ค่อยมีสักเท่าไหร่นะ <laughs> บริษัทเราชื่อบริษัทยามาตั้มเนี่ยอ่ามีโลโก้ด้วยนะโลโก้อะไรดีเอาเป็นโลโก้นี้ดีกว่าอ่าโลโก้ที่เก้าสวยดีนะครับผมสีผมอยากได้ผมอยากได้พื้นสีเขียวอ่าพื้นสีเขียวแล้วก็เป็นโลโก้สีดำอ่ะผมว่าแบบนี้เข้าท่านะครับเดี๋ยวเรา confirm ไปเลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มเล่นเกมกัน เลยดีกว่านะครับผมเขาบอ
Uh, before you hit the bustling streets of Barcelona, you have this.
กว่าให้เรากด F เพื่อ skip ได้นะ
In the future, you'll be able to interact with the cabin to your heart's content.
ก็เหมือน เป็นการสอนเล่นแหละนะครับ ผมให้เรากด Y นะครับกด Y เพื่อเป็นการ
The engine is turned on and you see that the dashboard panel is now working.
สตาร์ทเครื่อง นะครับผม อ่าโอเค dashboard ก็ จะทำการมีไฟ
There is lots of interest. For example, your speed, red and orange icons.
ขึ้นนะครับ แล้วก็กด Space Bar เพื่อ เป็นการปลดล็อกเบรกมือ
Very good. Now you can drive.
ใช้ ดับเบิลยู เอ เอส ดี เพื่อทำการขับรถ
Increase the speed by pressing the acceleration button and drive to the Great job!
นะฮะโอเค โอเคกด F เพื่อ skip ได้นะครับผมกดตัว C เพื่อทำการเปลี่ยนมุมกล้องนะฮะอ่าแล้วก็จะเปลี่ยนมุมกล้องแบบนี้ได้นะครับอ่าเป็นไงโคตรดีนะครับผมเดี๋ยวเราจะต้องขับไปตรงนู้นนะฮะอ่าเดี๋ยวเราขับไปเลยนะครับผมอันนี้เป็นการทดสอบการขับรถก่อนนะเหมือนกับว่าเป็น license อะทุกคน <laughs> ไม่ใช่ license อ่า license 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 ก็คือใบอนุญาตอะเออประมาณนั้นนะฮะทดสอบการขับรถก่อนว่าคุณเหมาะที่จะเป็นแท็กซี่ในเมืองบาร์เซโลนาได้หรือเปล่านะครับผมกด Q กับ E นะครับเพื่อเปิดไฟเลี้ยวซ้ายไฟเลี้ยวขวาได้นะครับผมอ่าประมาณนี้โอเคถ้าเราอยู่ในมุมมองบุคคลที่หนึ่งนะครับสามารถกด X นะครับค้างไว้แล้วก็กด Q หรือว่ากด E ก็ได้เพื่อเป็นการมองซ้ายมองขวานะครับอ่าค่อนข้างเข้าท่าดีเหมือนกันนะครับผมกด Control ก็ได้นะครับหรือกดคลิกซ้ายหรือคลิกขวาหรือคลิกอะไรวะเนี่ยอ๋อคลิกขวาคลิกขวาเงยขึ้นนะครับกด Tab กด Tab เพื่อดูเมนูต่างๆได้นะครับผมเปิดวิทยุนะเช็คอ่าระบบรถนะครับว่าอะไรพังหรือเปล่านะอ่าแล้วก็มีเปิดแอร์นะครับเปิดไฟนะเออค่อนข้างเข้าท่าดีเหมือนกันนะครับผมอ่าเดี๋ยวเราจะต้องไปจุดนู้นนะฮะอ่าไปซิ่งหน่อยซิ่งหน่อยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไปซิ่งอะไรล่ะเราจะเป็นแท็กซี่เราไม่ใช่แท็กซิ่ง อ่า เราก็จะค่อยๆไปนะฮะ อ่า ประมาณนี้ โอเค ถึงตรงนี้ปุ๊บ เขาก็จะให้เราไปฝั่งนู้นใช่ไหม อ่า เราก็จะค่อยๆขับไปนะครับ เดี๋ยวชนกรวยนะฮะ เดี๋ยวจะไม่ผ่านเอานะ จริงๆชน ชนแล้วผ่านหรือเปล่าก็ไม่รู้ ไม่ได้ ไม่ได้ลองเหมือนกันนะ <laughs> โอเค เราจะเป็นแท็กซี่ที่ดีนะฮะ เราจะไม่ใช่แท็กซี่สายซิ่งนะ ไม่ใช่ ไม่ใช่แท็กซี่ในเรื่องอันนั้นที่ขับ ที่ ที่ขับเปอร์โยแล้วแบบซิ่งๆอ่ะ <laughs> ใครเคยดูบ้าง เออ อันนั้นหนัง หนังจากประเทศฝรั่งเศสหรือเปล่าผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราจะต้องถอยหลังเข้านี่นะฮะ โอเค อ่า ไม่ตรงนะ ไม่ตรง เดี๋ยว เดี๋ยวต้องถอยใหม่ ถอยใหม่ ไม่ผ่าน ไม่ผ่าน โอเคครับ อ่า เรียบร้อย จากนั้นเขาให้เราไปตรงนู้นใช่ไหม อ่า ยาวไป โอเค เปิดไฟเลี้ยวหน่อย จะได้สมจริง อ่า โอเค มา จอดที่ตรงรูนะครับ รู้สึกว่ารถเราเป็นรถไฟฟ้าหรือเปล่า รู้ รู้สึกว่าเสียงรถจะไม่ค่อยได้ยินเลยนะฮะ อ๋อ ได้ยินอยู่ ได้ยินอยู่ ได้ยินแล้ว อ่า แต่ว่ารถเรามันค่อนข้างเงียบนะฮะ เงียบจัดๆ อ่ะ ประมาณนี้เขาบอกว่าให้เราโชคดีนะฮะ <laughs> โชคดีกับการเป็น อ่า คนขับแท็กซี่ในเมืองบาร์เซโลนานะครับ อ่า นี่ก็เป็น tutorial นะครับ จริงๆ tutorial ยังไม่จบนะ มันก็จะสอนเราเล่นไปเรื่อยๆก่อนนะฮะ เราสามารถกด M เพื่อดูแผนที่ได้นะครับ แล้วก็เราสามารถกด ดับเบิลยู เอ เอส ดี นะครับ เพื่อเลื่อนแบบนี้ได้ด้วยนะฮะ เดี๋ยวจะไปรับงานแรกนะครับผมก็คือนี่ จุดลูกค้าสีเขียวคนนี้นะครับผม เพื่อเป็นการรับงานนะครับ อ่า กด อี เอส ซี ออกนะฮะ เดี๋ยวเราทำการกด Y เพื่อ start รถ อ่า start รถเสร็จแล้วนะฮะ แล้วก็อย่าลืมปลดเบรกมือด้วยนะฮะ คันนี้มีเบรกมือปะเนี่ย เอาปลด ปลดอยู่แล้วเหรอ โอเค อ่ะ เดี๋ยวเราขับไปเลยนะฮะ ผมขอมุมมองบุคคลที่หนึ่ง เอ้ย มุมมองบุคคลที่สามหน่อย เพราะว่ามุมมองบุคคลที่หนึ่งไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะ ขอลองแบบมุมมองกล้องแบบนี้ไปก่อนนะฮะ อ่า เราก็จะค่อยๆไปนะ เกียร์ไม่ต้อง ไม่ต้องไปสนใจนะครับ เพราะว่ามันเป็นเกียร์ออโต้นะทุกคน ขับสบายๆนะฮะ อ่ะ เปิดไฟเลี้ยวหน่อย เดี๋ยวเราจะต้องเลี้ยวขวานะครับ จริงๆมันก็เลี้ยวซ้ายไม่ได้ป่ะมันวงเวียน <laughs> รถติดเหลือเกินครับช่วงนี้ เมืองนี้นี่รถติดจริงๆ อ่ะไป ขับไปเลย เดี๋ยวเราจะต้องตรงไปใช่ไหม ตรงไปเลนนี้ได้ปะเนี่ย ได้อยู่ได้อยู่ โอเค สังเกตสัญญาณไฟด้วยนะทุกคน คอยสังเกตสัญญาณไฟ อ่ะ เดี๋ยวเราเลี้ยวขวานะครับ อ่า เปิดไฟเลี้ยวขวารอไว้นะฮะ อ่า เราจะต้องขับแบบสมจริงหน่อยนะ เพราะว่าเกมนี้มันเป็นเกม simulator นะครับ เราต้องขับแบบสมจริงนิดนึงนะฮะ อ่า ไป ตามเข้าไปเราจะไปแซงเขาไม่ได้นะ โดยเฉพาะรถข้างหน้าเรานู่นรถตำรวจนะฮะ <laughs> เราต้องขับให้ดีเข้าไว้นะฮะ แต่เดี๋ยวไปจี้ตูดเขามากนะครับ เดี๋ยวจะ ชนตูดกันนะฮะ อ่า แถบด้านขวานะครับ มี มีเตือนบอกด้วยนะว่า ควร อ่า ระดับน้ำมันเท่าไหร่นะ ระดับความสะอาดเท่าไหร่ แล้วก็ระดับ อ่า พลังชีวิตรถนะครับ ก็คือมันจะพังเมื่อไหร่นะ ก็อย่าลืมไปซ่อมด้วยถ้าเกิดว่าเราขับไปชนนู่นชนนี่นะครับ อ่า ไป เดี๋ยวเราจะต้องขับไปตรงนู้นนะฮะ โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องออกนี่ออกนี่ อ่า ออกซ้าย ออกซ้าย เดี๋ยวซ้ายแป๊บ รอสัญญาณไฟนิดนึงนะฮะ นิดนึง ผมไม่แน่ใจว่าไอ้ตรงเสาๆเนี่ยมันคืออะไรวะ อ่า เขาบอกให้เราคลิกซ้ายเพื่อทำการ collect นะครับ หรือว่าโต้ตอบลูกค้านะ หรือว่าผู้โดยสารเรานะครับ กดค้างไว้ อ่า ได้หนึ่งร้อย อี เอ็กซ์ พี ด้วยทุกคน โคตรเฟี้ยว ตอนนี้มันเลนสวนปะเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันนะ ผมแซงไปแล้ว <laughs> น่าจะเป็นวันเวนะเส้นนี้ อ่า เส้นนี้เป็นวันเวครับผม แต่ว่าข้างหน้าไฟแดงอยู่ เบรกก่อน เบรกก่อน อ่า เขียว เฮ้ย เฮ้ย อะไรเนี่ย เอามึง มึงไม่เห็นไฟแดงเหรอวะ โอ้โห แม่งชนตูดผมเฉยเลย โอ้โห อะไรวะเนี่ย เดี๋ยว เอ ไอ เกมนี้มัน มันรู้จักไฟแดงใช่ไหม <laughs> อ่ะผมจอด เดี๋ยวจะมีใครมาชนตูดผมไหม อ่ะตอนนี้ไฟแดงอยู่ อ่ะ อ่ะมันจอด มันจอด โอเค รอไฟเขียว แล้วเมื่อกี้มันทำไมชนตูดผมวะ แล้วชนอย่างแรงนะดังตุ้มเลยนะทุกคน โอ้โห รถผมนี่พังไปแล้วมั้งเนี่ย โอเคครับ จอดให้ผู้โดยสารลงนะฮะ ดูซิว่าได้ตังค์เท่าไหร่ ได้มา อ่า เท่าไหร่เนี่ย หนึ่งร้อยนะครับผม หนึ่งร้อยเหรียญนะ หนึ่งร้อยเหรียญ อ่า ก็เป็นระยะทางใกล้ๆนะครับผม แม่เสียดาย เสียดายตรงที่ว่า ไอ้นี้เนาะ มันชนตูดเราก่อนเมื่อกี้ อ่า เดี๋ยวเขาบอกว่าให้เราไปเติมน้ำมันนะครับผม นี่ตรงนี้คือจุดเติมน้ำมันนะฮะ อ่า แวะเติมน้ำมันนิดนึงนะครับผม ดึงเบรกมือนะฮะ แล้วก็กดคลิกซ้ายเพื่อทำการ เข้าสู่โหมดเติมน้ำมันนะครับ ก็จะมีเติมทีละนิดก็ได้ หรือว่าเติมเต็มเลยก็ได้นะ อ่า เราก็เติมเต็มเลยนะครับ เพราะว่าเราจะอันนี้อยู่แล้ว เราจะไปรับผู้โดยสารอยู่แล้วนะครับ ก็เขาบอกว่าในเมืองนี่มีอะไรต่างๆนานาให้เราไปสำรวจนะครับ เยอะแยะเลยนะ อันนี้เป็นกาลาด อ๋อ กาลาด กาลาด ตอนนี้รถเราอยู่ไหน รถเราอยู่นี่ อ่า ผมไปรับผู้โดยสารก่อน นะฮะ ผู้โดยสารอยู่ตรงนี้นะฮะ อ่า ระยะทาง normal normal ก็น่าจะไกลอยู่แหละนะครับ อ่า กด Y เพื่อสตาร์ทเครื่อง ไป เดี๋ยวเราจะต้องวนเหรอ ไม่วนแล้วระดับผมนี่เลี้ยวแบบนี้เลยนะ โอเค มาครับคุณลูกค้า เชิญเชิญขึ้นรถได้เลยครับ เฮ้ยเดี๋ยวรถไหลรถไหล <laughs> เฮ้ยรถมันไหลอ่ะทุกคนสงสัยเวลารับลูกค้าหรือว่ารับผู้โดยสารคงจะต้องดึงเบรกมือแล้วอ่ะ ไม่งั้นรถมันไหลครับผม เออ อันตรายนะอันตราย ขับขับไปเดี๋ยวจะเรียบร้อยเอาเฮ้ยไฟเหลืองผ่าไฟเหลืองพอดีเลยเมื่อกี้ เมื่อกี้เขาบอกว่าให้เราเปิดอะไรนะที่ปัดน้ำฝนเหรอมันฝนยังไม่ตกเลยให้เปิดทำไม <laughs> อ่ายาวไปครับระยะทางก็ค่อนข้างไกลอยู่นะ ตอนนี้ไฟเขียวแล้วไปได้ เอ้าเดี๋ยวขับเลยขับเลย <laughs> มัว มัวแต่มองไฟเขียวไฟแดงขับเลยซะงั้นนะฮะเอ้ยตรงนี้ แซงก่อนแซงก่อน อ่า ตอนแรกจะไม่ใช่แท็กซิ่งแล้วนะ ไปไปมาๆเริ่มซิ่งแล้วทุกคน ไปไปมาๆเริ่มซิ่งแล้วครับโอ้ยปาดหน้าเขาโอ้โหจังหวะนี้เนี่ยโดนด่าไปแล้วนะทุกคนอ้าวชิบหายแล้วโดน speed <laughs> โดนกล้องจับความเร็วฮะเสียไปยี่สิบเหรียญแล้วโอ้โหเมื่อกี้เพิ่งได้มาร้อยเหรียญเสียไปแล้วนะยี่สิบเหรียญ โอ้โห เดี๋ยวระยะทางมันไกลกว่าเดิมปะเนี่ยผมมาผิดทางแล้วมันเหมือนจะไกลกว่าเดิมวะ อ่ะเดี๋ยวเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเปิดไฟเลี้ยวซ้ายไว้ โอเค เปิดไฟเลี้ยวซ้ายไว้นะครับผม โอเคแล้วเราก็ซิ่งเลยฮะ ไปไปไป อ่าตรงนี้ แยกนี้ไปได้เลยปะไม่มีสัญญาณไฟอ่ะ น่าจะไปได้เลยมั้งโอ้ตรงนี้มีสัญญาณไฟเดี๋ยวต้องรอก่อน อ่าเราจะต้องเลี้ยวขวาเหรอ อ่าชิบหายแล้ว ผมมาผิดเลนอ่ะ ผมมาอยู่เลนนี้ได้ไหม <laughs> เอ้ย เอ้ยการเป็นแท็กซี่นี่ skill ต้องถึงอ่ะนะเออทางลงทางลัดต้องมาอะไรแบบนี้นะครับผม อ่ะโอเค แล้วมันให้ผมมากลับรถอะไรเส้นนี้วะเนี่ย มันเลี้ยวซ้ายไปเลยไม่ได้เหรอ ขับอ้อมโลกเปลืองน้ำมันเนี่ย โอ้ตรงนี้อ่ะรอสัญญาณไฟก่อนอ่ะเขียวแล้วไป ยาวไปยาวไป โอ้นี่ขนาดไฟเขียวแล้วรถยังวิ่งตัดไปตัดมาอยู่เลย แซงครับจังหวะนี้ผมไม่รอแล้ว ทำไมระยะทางมันเริ่มไกลขึ้นเรื่อยๆวะ เดี๋ยวกดแผนที่ดูดิ โอ้โห อ้อม อ้อมโลกโคตรๆเลยนะทุกคน แต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราถือว่ามาอุ้ย ชิบหายแล้วผมไม่ได้ตั้งใจชนพี่ขอโทษโอ้โหแล้วชนหน้ารถผมพังไหมเนี่ย โอ้โห damage ขึ้นเลยครับผม โอ้โหตอนนี้พลังชีวิตรถคือแบบลดลงแล้วนะฮะ เหลือนิดเดียวเองนะอ้าวแล้วไอ้คันไอ้คันนี้มันฝ่าไฟแดงไอ้คันที่เราชนอ่ะ มันฝ่าไฟแดงเฉยเลย โอเค ตรงนี้เราเบรก อ่าเบรกอะเอ้า มึงมาชนตูดกูทำไม อะไรวะเนี่ย โอ้โห เห็น มันเอาคืนหรือเปล่าวะ <laughs> มันเอาคืนมะเนี่ยทุกคน เออ มันชนตูดผมเฉยเลยฮะ เอ ไอ ผมว่า เอ ไอ เกมนี้เริ่มแปลกๆแล้วว่ะ เริ่มมีกลิ่นอายที่มันแปลกๆแล้วครับทุกคน ผมว่ามันต้องมีอะไรบางอย่างนะครับผม เพราะว่าเกมนี้เนี่ยเขาให้ เขาให้ เอ่อ เขาให้การ อ่า วิจารณ์ บทวิจารณ์เป็นแบบผสมนะฮะ ก็คือมีทั้งดีแล้วก็แย่นะ ผสมกันขนาดนี้ผมว่าน่าจะเกี่ยวกับ เอ ไอ แล้วล่ะนะครับ เพราะว่า เอ ไอ ชนตูดผมหลายครั้งแล้วนะ <laughs> เออ เออ มันแปลกๆไง มันแปลกๆ โอเค เฮ้ย ระยะทางไกลขนาดนี้ผม ผมได้ตังค์เยอะแล้วเนี่ย อ้าว เดี๋ยว เมื่อกี้มีคนชนกันนะทุกคน <laughs> ผมว่าเป็นที่ เอ ไอ นี่แหละ มันเลยได้ดาวน้อยนะ เออ ตอนนี้ใกล้จะถึงแล้วนะครับ โอ้โห แล้ว เป็นอะไรที่สมจริงมากครับ เมืองนี้นะ โคตรวุ่นวาย เหมือนกรุงเทพเลย <laughs> แล้วตอนนี้ทำไมพี่ไม่ไป อ๋อ พี่จะเลี้ยวซ้าย ผมจะไปแล้วพี่ ผมไม่อยู่แล้ว ผมจะรีบไปส่งลูกค้า ไป มีลูกระนาดด้วยตรงเนี้ย ห้ามขับเร็วนะ ห้ามขับเร็ว เพราะว่าไปเขตชุมชนครับ นะ เดี๋ยวเจอเด็กวิ่งตัดตรงตัดหน้าอะไร เดี๋ยวจะเบรกไม่ทันเอานะ โอเค ไป ค่อยๆไป อ่า เบรก เอ้ย ไม่ใช่เบรก เบานิดนึง อ่า โอเค ตรงนี้มี speed มี มี speed limit ด้วยนะฮะ เอ้า อะไรอ่ะ fail เฉยเลย เอ้า เรียบร้อยครับ มาส่งลูกค้าไม่ ไม่ถึง ไม่ถึงไอ้นี้เฉยเลย <laughs> อะไรวะเนี่ย เอาละไม่เป็นไรทุกคน เดี๋ยวผมรับงานใหม่ละกันนะครับ เพราะว่างานเดิมมัน มันไม่ มันไม่ได้แล้วเนาะ เออ งั้นรับงานใหม่เลย อ่ะ เดี๋ยวทำไมเมาส์มันค้างอ่ะ เออ มาถึงก็เมาส์ค้างเลยนะ เดี๋ยวผมกลับรถตรงนี้เลยละกันนะครับผม นี่ เป็นแท็กซี่ซะอย่าง กลับมาตรงนี้เลยละกันนะฮะ <laughs> เออ เออ โอเค เดี๋ยวเรามารับผู้โดยสารก่อนนะครับ สวปตรงนี้เลย เชิญขึ้นเลยครับผู้โดยสารครับ อ้าว เดี๋ยวจอดไม่ตรง จอดไม่ตรง อ่า เดี๋ยว ขึ้นเลยครับ ขึ้นเลยครับ อ่า กี่คนเนี่ย คนเดียวเหรอ คนเดียว คนเดียว อ้าว เดี๋ยวเมื่อกี้ขึ้นคนเดียว แต่ในรถมีสามคน อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวผมจะลองเล่นแบบ อันนี้ดูนะ เขาบอกว่าอะไรเนี่ย อ๋อ เหมือนกระจกเราเปื้อนนะฮะ เขาบอกว่าให้เราปัด ปัดกระจกนิดนึง กดที่ปัดกระจกเหรอ นี่ปะ นี่ที่ปัดกระจก โอเค ปัดละ อ๋อ มันมีอะไรเปื้อนหน้ารถนะครับ เขาบอกว่าให้เราปัด ปัดกระจกดูนะฮะ ขับไปเรื่อยนะครับผม ขับไปเรื่อย เดี๋ยวเรามุมมองบุคคลที่หนึ่งบ้างดีกว่านะครับผม ดูซิว่าเป็นไงนะ แล้วก็ตรง speed limit นี่ คราวหน้าผมจะไม่ขับเร็วแล้วนะ เพราะว่าเหมือนพอเจอ speed limit สองทีนี่คือมัน cancel งานเราเลยนะฮะ แล้วเราก็ไม่ได้อะไรด้วย ไอ้ที่ขับมาคือเปลืองน้ำมันเปล่าๆนะครับผม เออ แปลกดีนะ แปลกดี อ่า ตอนนี้ระยะทาง สามกิโลเมตรนะครับ ก็ไม่ได้ใกล้ไม่ได้ไกลนะ ผมว่ากำลังดีนะครับ กำลังแบบอยู่ในระดับที่พอดีนะ เพราะว่าวิ่งในเมืองด้วยนะครับ สามกิโลนี่ก็เป็นอะไรที่แบบสุดๆละนะ เพราะว่ารถติดในเมืองนี้ <laughs> รถเยอะจริง รถเยอะจริง และ เอ ไอ แม่งโคตรโหดนะ บอกเลยโคตรโหดนะครับผม อ่า ไปค่อยๆไป อ่า ตามตูดกันไปนะครับ อ่า เดี๋ยวเราต้องต้องเลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายเลนไหนอะ ไอเลนนี้เหรอ ให้เรา ไอ้นี่มันห้ามเข้าอ่ะ เดี๋ยว ชิบหายแล้ว มองหลังดิ มีรถตามมาเปล่า เนี่ย บอกแล้วว่ามุมมองคนที่หนึ่งมันอาจจะขับยากนิดนึงนะฮะ ไหน เข้าเนี่ยเหรอ โอ้โหแม่ง ซอยอย่างแคบ จี พี เอส มึงให้กูมาอะไรวะเนี่ย <laughs> นี่มัน Google Map แท้ๆเลยเนี่ย ของแท้เลย โอ้โห พาเรามาซอยแบบว่าเล็กมากนะครับ โอ้โห แล้วรถไม่ขูดนี่ก็บุญแล้วนะ โอเคไป เอ้ย เราไม่ได้เปิดแอร์ปะ เปิดแอร์อยู่ปะวะ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าแอร์เปิดอยู่หรือเปล่านะครับ ไม่แน่ใจ ไม่แน่ใจ แต่ว่าตอนนี้ frame rate ตก ทำไม frame rate มันตกวะ งงเหมือนกัน งงเหมือนกัน เดี๋ยว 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 ผมลองไปที่เกม setting นี่ระบบ setting นี่ อ่า ขอเป็นแบบ อ่า ขอเป็นแบบ high high ก็พอแล้วมั้ง กด save อ่ะ แบบ high น่าจะ work สุดละนะครับ อ่า แบบ high frame rate ขึ้นมาหน่อยละนะครับผม โอเค ผมว่าไอเนี้ยมันน่าจะมีระบบ เขาเรียกว่าระบบอะไรอะ ผมก็เรียกไม่ถูกเหมือนกัน เขาเรียกว่าระบบ อ่า เวลา อุ้ย อุ้ย ชิบหายเกือบชน เวลาออก ออกไปเมนูอะทุกคน แล้วเวลาเข้ามาใหม่ให้มันมีนับสัก สาม สอง หนึ่ง อะไรแบบเนี้ย เราจะได้ control รถได้นะครับผม ไม่งั้นเราก็จะเอารถไปชนตูดชาวบ้านเขาเหมือน เหมือนที่เราไปชนมาเมื่อกี้นะครับ มันก็จะเป็นแบบนั้นนะ อ่า ตรงนี้ไฟแดงนะ โอ้โห แล้วแม่งมอง มองไม่เห็น มองไฟแดงไม่เห็นทุกคน เดี๋ยวผมต้องเปลี่ยนมุมกล้องแล้ว ผมว่าขับมุมมองบุคคลที่สามนี่แหละ มอง มองไฟเห็นดีนะครับ อ่า ไปไปไป โอเคแล้วมันมีเมาส์อะไรขึ้นมาแบบนี้เนี่ย ยังไงเนี่ยเกม เกมแปลกๆละ อ่าเดี๋ยวเราต้องเลี้ยวซ้ายใช่ไหม เลี้ยวซ้าย อันนี้เลี้ยวซ้ายผ่านตลอดปะเนี่ย ไม่แน่ใจเหมือนกันนะเดี๋ยวรอก่อนรอก่อน อ่ะดึงเบรกมือไว้ดึงเบรกมือไว้ โอเคเขียวแล้วไป อ่าเลี้ยวซ้ายน่าจะไม่ผ่านตลอดนะถ้าเรา ถ้าเราฝ่าไฟแดงปุ๊บเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ผ่านแน่เลยอุ้ย อุ้ยขอโทษครับขอโทษ โอ้เฉียวไปนิดเดียว นิดเดียวจริงๆเมื่อกี้ เฉียวรถชาวบ้านเข้าไปนะเอาฝ่าไฟเหลืองไปแล้วผมอะ โอเคระยะทางอีกเท่าไหร่เนี่ย ไม่แน่ใจว่าอีกไกลไหมนะเดี๋ยวเราขับไปเรื่อยๆแล้วก็สังเกตดูแผนที่บ่อยๆนะครับ พยายามถ้าเราไปเจอ speed limit ก็เบาๆนิดนึงนะเพราะว่าเดี๋ยวจะเจอ ค่าปรับอ่าตรงนี้ speed limit มีเห็นไหม เดี๋ยวเราขับช้าๆนะตามชาวบ้านเข้าไป เขาบอกให้เราขับไม่เกินเจ็ดสิบนะอ่าแล้วก็ขับไม่เกินเจ็ดสิบนะครับ พยายามดูป้ายบอกทางด้วยนะถ้าเราจะเป็นแท็กซี่ที่ดี <laughs> ไม่งั้นโดนปรับอีกแล้ว อ่าเดี๋ยวเราเลี้ยวขวาเนี่ยครับ เลี้ยวขวาเลี้ยวขวา อ่าเลี้ยวขวาเลี้ยวขวา แล้วเมาส์นี่มันขึ้นอะไรของมันวะเนี่ย ผมว่าเกมมันน่าจะบั๊กนะ เอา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 ข้างหลังเล่นกันแล้วทุกคน ข้างหลังดังตุ้มดังตั้มไปแล้ว <laughs> ไอ้ผมว่าเกมนี้มัน มันอารมณ์เหมือน เหมือนเหมือนไอการขับรถในเมืองจริงว่ะ ชนตูดกันไปว่าเล่นนะฮะ โอเค ขอซิ่งหน่อยแล้วกันนะตรงนี้ อ่าเราจะต้องเลี้ยวเลี้ยวซ้ายใช่ไหม อ่าเลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายก็เลี้ยวได้เลยนี่แต่ว่ามันมีรถติดตรงนี้อยู่นะครับผม มันมีรถติดตรงนี้อยู่อ่าผมแซงไปเลยแล้วกัน <laughs> ถ้าไม่แซงไปเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะไปช้านะครับผมเดี๋ยวลูกค้า cancel งานซะก่อนนะโอ้โหตรงนี้เบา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  ไอ้นี่เลี้ยวไหมเนี่ยไม่เลี้ยวผมแซง อ่าปาดได้เลยครับแซงปุ๊บปาดเลยนะนี่แหละแท็กซี่นะครับผม <laughs> แซงแล้วปาดแซงแล้วปาด ไปไปไม่มี speed limit ก็เบาๆหน่อยครับตรงนี้มีลูกระนาด เดี๋ยวช่วงล่างเราจะพังซะก่อนตอนนี้รถเราพังไปประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ เนื่องจากเราเอาไปชนตูดชาวบ้านเข้ามานะ เออ ชนเต็มๆนะชนเต็มๆเลยแล้วก็โดนโยนชนตูดอีกรอบนึงเนี่ย เอ ไอ ชนตูด เอ้ยไม่ใช่รอบนึงดิเหมือนจะสองรอบเนี่ย เอาพี่ไม่ไปอ่ะ พี่ เอาพี่ไม่ไปวะหรือพี่รอให้คนข้ามถนนก่อนเหรอ เมื่อกี้คนมันก็ไม่ได้ข้ามถนนทำไมพี่ไม่ไปอ่ะ เอาชิบหายแล้ว <laughs> เอ ไอ บั๊กปะเนี่ย เนี่ยทำไมไม่ไปอ่ะ ฮัลโหลทำไมไม่ไปอ่ะพี่ เอาบีบบีบแต่ไล่เลยเนี่ยเอา อะไรอะทำไมไม่ไปอะฮัลโหลเดี๋ยวก่อน ไปไปไปได้แล้ว เนี่ยมันไม่ยอมไปเว้ยทุกคน บีบแตรไล่เลย ไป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 ได้แล้ว ผมว่าวันนี้ ผมว่าวันนี้ไม่น่าไม่น่าได้ไปว่ะ แล้วดูรถข้างหลังก็บีบแตรไล่ผมแล้ว ผมว่าเราเราต้องออก ออกนี่ไปแล้วว่ะ นี่ออกนี่เลย ไม่งั้นผมว่าไม่ได้ไปครับ เชื่อเชื่อผมไหมล่ะ วันนี้ไม่น่าจะได้ไปอ่ะ เออ นี่แหละ เราต้องใช้ skill แบบนี้แหละทุกคน <laughs> skill ที่ควรมีนะ เออในการขับแท็กซี่ ว้าย <laughs> ขอโทษครับไม่ได้มอง โอเค ไปไปต้องต้องพยายามดูตอนคนข้ามทางม้าลายด้วยนะทุกคนนะ เออถ้าเราไม่มองเดี๋ยวจะอ่าเขาบอกว่า slow down please <laughs> คุณขับเบาๆหน่อยได้ไหม <laughs> เราซิ่งเกินแล้ว เราซิ่งเกินแล้ว มันไม่มีคนแบบต้องการแบบแท็กแท็กซิ่งบ้างเหรอวะ เออแบบเป็น quest ที่แบบว่าต้องขับเร็วๆเท่านั้นอะไรแบบนี้เนาะ ถ้าจะมีนะผมว่า ผมว่าถ้ามีนะมันเลยนะ อ่าตรงนี้เป็น garage หรือว่าอะไรเนี่ย ไม่แน่ใจเหมือนกัน อ่าเดี๋ยวขอส่งผู้โดยสารก่อนนะครับ อ่า ถึงที่หมายแล้วครับคุณผู้โดยสารครับ ถึงที่หมายอย่างปลอดภัย โอ้ เป็นไง นี่งาน easy เหรอ ผมว่า ผมว่ามันไม่ไม่ค่อย easy เท่าไหร่นะ ได้มาห้าร้อยกว่าเหรียญเลยครับผมอุ้ย thank you thank you thank you teacher เอ่ออ้าวเดี๋ยวไม่ใช่ เราต้องไปไหนต่อเนี่ย ได้ทิปตั้งห้าสิบสามเหรียญเนี่ย อ่า เดี๋ยวเราจะต้องไปซ่อมรถนะฮะ แล้วก็เติมน้ำมันด้วยนะ ผมว่ากลับ garage ก่อนดีกว่าไหม ผมขี้เกียจกลับรถนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วผมขอถอยหลังเลยดีกว่า ขอเข้าไปใน garage หน่อยนะฮะโอเค อุ้ย ชิบหายแล้ว <laughs> เร่งไปนิดนึงโอ้โหชนเลยนะ โอเค ตรงนี้ก็เติมน้ำมันได้นะครับ เติมน้ำมันแล้วก็ล้างรถ ล้างรถเสร็จปุ๊บซ่อมรถนะฮะโหเหลือแค่หกสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เอง อ่า ซ่อมรถหมดไปเท่าไหร่เนี่ย หมดไปเยอะเลยนะเนี่ย อ่า ซ่อมไปซ่อมไป อ่า ซ่อมตัวถังซ่อมอะไรให้มันครบเรียบร้อยนะฮะ โอ้ สามารถซื้อรถได้นะ นี่รถปลดล็อกเลเวลสามโอเค โอ้โห เป็นรถ เป็นรถเจ๋งๆนะครับผม มีเหมือนเป็นรถคล้ายๆกับอันนี้ด้วยเนี่ย อะไรเนี่ย ไออันนั้นอะไอไอรถไฟฟ้าบ้านเราอะอะไรวะเทสลาเหมือนเทสลาอะไรคันนี้ มีการแต่งโครงแต่งเครื่องด้วยนะทุกคน มีปลดล็อกเลเวลห้านะครับผม แต่งเครื่องมันก็จะแรงขึ้นนะ จะแรงไปทำไมในเมื่อมี speed limit <laughs> วันนี้เราเล่นให้ดูกันเพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับ กับเกม Taxi Life นะครับผม ก็ถือว่าสนุกดีนะ ก็เป็นเกมที่ปวดหัวในระดับหนึ่งเหมือนกันนะฮะ ขึ้นชื่อว่า sim อะไรก็เกิดขึ้นได้นะ <laughs> เออมันมี มันมีอะไรให้เราสำรวจตรงนี้ด้วยเนี่ยทุกคนนะ เหมือนเป็นจุด เครื่องเครื่องหมาย นะ แต่ผมไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรนะครับ เราลงเข้าไปได้หรือเปล่า กดกราฟกราฟฟิตี้โนซี พ่นสีเหรอ หรือคืออะไรวะ อ๋อหมายถึงว่ามันมีลายกราฟฟิตี้ตรงนี้ เราเจอแล้วเราสำรวจแล้วเราก็ได้ อี เอ็กซ์ พี เพิ่มนะครับ โอ้ ก็ถือว่าเข้าท่านะ เข้าท่าเลย อ้าวชิบหายแล้วรถมา ขอโทษครับลูกพี่ ขอโทษครับ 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 <laughs> อ่ะ โอเคครับผม วันนี้ก็คงจะต้องขอลาท่านผู้ชมมาเพียงเท่านี้นะครับ ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กันด้วยละกันนะครับผม ที่สำคัญเลยฮะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน See you again ครับผม บ๊ายบาย